สวัสดีครับ สวัสดีประจำ อี พี ที่ หกสิบสอง นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงเรือนองุ่นอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะ ทรุดโทรมไปหน่อยนะครับ เป็นโครงไม้นะครับ ก็ก็จะมาบูรณะนะฮะ มาซ่อมแซมนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งเอา ปุ๋ยหมักนะครับ ใส่ที่โคนนะครับ นี่ฮะ แล้วก็เอาฟางเอาฟางคลุมข้างบนนะครับ เอาปุ๋ยหมักใส่ข้างล่าง เอาฟางเนี่ยคลุมด้านบนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะพามาดู ข้อควรรู้เกี่ยวกับ การใช้ฟางนะครับเนาะ นะครับ จริงๆนะครับ การที่เราเอาฟางคลุมที่ดินเนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ หนึ่งก็คือมันเป็นการที่จะ รักษาความชื้นนะครับ ให้กับพืชที่เราปลูกนะครับ แล้วก็เป็นสภาวะที่จุลินทรีย์เนี่ยเขาจะสามารถทำงานได้ดีครับ ถ้าเราเปิดขึ้นดูนะครับมันจะนะครับจะมีความชุ่มชื้นนะครับ อยู่ที่ผิวดินนี่ครับนะครับ จะมีเส้นใย สีขาวๆเนี่ยเกิดขึ้นทั้งที่ฟางบ้างที่ดินบ้างนะครับ ก็คือจุลินทรีย์เขาจะสามารถทำงานได้นะครับ แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องเอาปุ๋ยหมัก อินทรีย์เนี่ยใส่ก่อนนะครับ จะเอาใส่แบบผสมคลุกเคล้าให้เข้ากับดินนะครับ นี่นะฮะก็คือ อ่าผมก็จะผสมกับหน้าดินเลยนะครับ เพราะว่าต้นนี้อ่าก็ปล่อยทิ้งไม่นานเหมือนกันนะครับค่อนข้างโทรมก็เลยจะทำการ ฟื้นฟูใหม่นะครับ ก็คือทำสาวเขาก็คือจริงๆมันก็ห้ามขุดนะครับโคนเขาเนี่ยคือห้ามแตะเลย แต่ว่าการทำสาวคือการที่เราเนี่ยนะครับตัดรากเดิมก็คือให้ห่างจากโคนก็ประมาณ รัศมีก็ห้าสิบเซนนะครับ ก็คือ เขาสามารถขุดตั้งแต่ตรง นับไอ้วัดมาจากโคนห้าสิบเซนนะครับ เราสามารถขุดได้รอบๆเลยฮะแล้วก็โกยดินนะครับ มาคลุกเคล้ากับปุ๋ยหมักที่เราใส่นะครับ อ่าเหมือนเหมือนกล้วยนะเหมือนกล้วยที่ว่าอายุสองเดือนนะครับจะเข้าสองเดือนคล้ายๆกันนะครับ ที่ทำแบบนี้เพราะว่าต้องการที่จะทำสาวเขาให้เขาอ่าเริ่มให้อ่างอกรากใหม่นะครับ แต่ว่าถ้าต้นที่เขาสมบูรณ์อยู่แล้วห้ามทำห้ามแตะเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวไปกระทบกระเทือนรากเราใส่แค่ผิวดินก็พอครับ ทีนี้นะครับพอเราใส่อินทรีย์วัตถุที่เป็นปุ๋ยหมักนะครับ อาจจะเป็นการใส่ที่ผิวดินเลย หรือว่าการผสมกับดินแบบนี้นะครับ จะให้ดีนะครับก็ต้องเอา ฟางเนี่ยมาคลุมปิดทับหน้านะครับ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นนะครับ ให้จุลินทรีย์ในดินเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับ แต่นะครับก็อาจจะมี ข้อห้ามอยู่เล็กน้อยนะครับ เป็นเขาเรียกว่า เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ข้อห้ามหรอกก็เป็นสิ่งที่ไม่ไม่ควรทำนะครับ การที่เราเอาปุ๋ยหมักใส่ก่อนหรือว่ามูลสัตว์ที่เราผ่านการหมักแล้วแต่ใส่ก่อนแล้วก็ฟางคลุมแบบนี้พอได้นะครับเนาะฟางก็รักษาความชุ่มชื้นนะครับ รักษาวัชพืชได้ด้วยนะฮะคุมวัชพืช แต่ว่าถ้าเราเอาฟางใส่ก่อนนะครับ แล้วก็เอามูลสัตว์หรือว่าปุ๋ยหมักเนี่ยมาทับด้านบนฟางนะครับ อันนี้นะครับไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่านะครับอย่างที่ได้เคยนำเสนอไปนะครับว่า ฟางนะครับหรือว่า วัสดุอินทรีย์วัตถุที่ได้จากพืชนะครับจะเป็นหญ้าแห้งอย่างนี้นะครับหรือเป็นแกลบหรือไม้ผุไม้แห้งอะไรก็ตามแต่ที่ได้จากพืชนะครับ เขาเหล่านี้นะครับ ส่วนใหญ่จะอุดมไปด้วยธาตุคาร์บอนนะครับที่อยู่ในเซลลูโลสนะฮะหรือว่าลิกนินที่ที่ได้เคยนำเสนอไปนะครับก็คือเอาง่ายๆว่าเขาเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์นะครับของคาร์บอนที่ค่อนข้างสูงนะครับถ้าเทียบกับเปอร์เซ็นต์ของไนโตรเจนนะครับ ก็คือค่าไนโตรเจนต่อ ค่าคาร์บอนต่อไนโตรเจนเนี่ยจะจะสูงก็คือเปรียบเทียบคือจะมีธาตุที่คาร์บอนที่สูงกว่านะครับไนโตรเจนมากก็คือเด่นในเรื่องของธาตุคาร์บอนนะครับ ถ้าเราเอาไปใส่ ในธรรมชาติปุ๊บนะครับจุลินทรีย์เขาก็จะมาย่อยสลายครับทีนี้จุลินทรีย์จะสามารถทำงานได้ดีต้องอาศัยทั้งคาร์บอนและก็ไนโตรเจนใช่ไหมครับคาร์บอนถ้าเป็นฟางเนี่ยนะครับก็ จริงๆข้อมูลอาจจะไม่ค่อยเป๊ะนะครับก็สักประมาณอยู่ที่น่าจะห้าสิบ ถึงแปดสิบต่อหนึ่งนะครับ ค่า C ตัว N คือคาร์บอนต่อไนโตรเจนมันมันสูงมากนะครับทีนี้นะครับค่าคาร์บอนต่อไนโตรเจนที่มันพอดีที่จุลินทรีย์จะสามารถทำงานได้ดีอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ต่อหนึ่งนะครับคาร์บอน ค่า C ตัว N เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ต่อหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้มันปาไปประมาณสัก ห้าสิบถึงแปดสิบ ต่อหนึ่งคือมันสูงมากนะครับทีเนี้ยนะครับจุลินทรีย์เขาก็จะไปดึงเอาไนโตรเจนจากมูลสัตว์ที่เราใส่ทับถมด้านบนนะครับเอามาย่อยสลายฟางตัวเนี้ยนะครับ พอเกิดการย่อยสลายปุ๊บนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเกิดความร้อนตามมานะครับมันจะเกิดความร้อนนะครับ จุลินทรีย์ก็จะคลาย พลังงานความร้อนลงมานะครับมันก็จะทำให้นะครับบริเวณโคนต้นไม้ของเราเนี่ยเกิดความร้อนนะครับ อันนี้คือข้อควรระวังนะครับแต่ว่าการที่เราใส่ทับด้านบนแบบนี้นะครับมันไม่ได้มีมูลสัตว์มาทับโดยตรงนะครับมัน ฟางนี้ถามว่าย่อยย่อยไหมนะครับย่อยนะครับเวลาผ่านไปมันจะค่อยๆย่อยสลายนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีการผสมกับมูลสัตว์โดยตรงนะครับมันก็จะค่อยๆ ย่อยสลายไปเรื่อยๆนะครับมันก็เลยไม่ได้ส่งผลกับพืชมากนักนะครับไม่ได้โดนแย่งไนโตรเจนแบบฟึบทันทีทันใดแบบเหลืองฟึบอันนี้ไม่ใช่นะครับว่ามันจะค่อยๆย่อยไปเรื่อยๆค่อยๆย่อยไปนะครับมันก็เลยไม่ได้ส่งผลกับพืชมากนะครับ ประโยชน์ในการเอามาคลุมดินมันจะเลยมีมากกว่าการที่มันจะไปแย่งไนโตรเจนจากพืชนะครับแต่ว่าถ้าเราเอามูลสัตว์มาทับปุ๊บนะครับอันนี้ปัญหาอาจจะเกิดได้ครับก็คือหนึ่งนะครับอาจจะเกิดความร้อนจากการหมักฟางตัวนี้นะครับแทนที่เราจะใช้มันในการคลุมดินกลับเป็นว่าเอามันเนี่ยมาหมักใส่กับโคนต้นไม้เรานะครับความร้อนก็จะเกิดขึ้นนะครับโอกาสที่ความร้อนจะ เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้พืชที่ของเราเนี่ยได้รับผลกระทบก็มีเช่นกันนะครับอันนี้คือเป็นข้อควรระวังนะครับมาแชร์ให้ให้ได้รับชมนะแล้วกันนะครับอันนี้เป็นองุ่นนะครับพันธุ์ ชายมัสแคทนะครับ เอาเดี๋ยวเราติดตามรับชมนะครับ ก็จะทำในระบบอินทรีย์เช่นกันนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ย เลี้ยงต้นเข้าใหม่ก่อนนะครับ เพราะว่าเขาโทรมมากแล้วกันนะฮะเลี้ยงกิ่งใหม่ก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาปุ๋ยหมักสูตรที่ธาตุอาหารสูงมาเติมเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็รอติดตามนะครับว่าโปรเจกต์องุ่นอินทรีย์เนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมนะครับ จริงๆเราก็ไม่ได้หวังที่จะไปเชิงการค้า ถ้าทำเยอะเนี่ยมันดูแลไม่ได้นะครับ บางทีเพลี้ยหรือว่าอะไรลงมันไม่ไม่สามารถจะควบคุมได้ แต่ว่าถ้าเราทำแบบปลูกกันเองนะครับ ต้นสองต้นแบบนี้นะครับ ผมก็คงคิดว่าน่าจะพอเป็นไปได้สูงนะครับ ยังไงก็ รอติดตามแล้วกันนะครับ อ่าสวัสดีครับ เอาฟางมาคลุมด้านบนได้นะครับ แต่ว่า เอาฟางคลุมเสร็จเอามูลสัตว์หรือว่าเอาปุ๋ยหมักทับ อันนี้ไม่แนะนำนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ